สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะทุกคน วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นวันนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เลย ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะทุกคน มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะ ก่อนที่เราไปรับชมวันที่สามนะคะ เจจะพาทุกท่านไปดูวันที่สองก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนสำหรับวันที่สองใจให้เด่นรอบเช้าหนึ่งและศูนย์เด่นรอบบ่ายสี่และสามรอบเช้ามาห้าแปดศูนย์สามสามพี่น้อง รอบเช้ามาศูนย์นะคะ คู่แปดศูนย์ใจไม่ได้จับให้จับคู่หลุดนะคะทุกคน รอบบ่ายใจให้สี่และสามมาเก้าแปดสองสี่แปดเด่นมาสี่เข้าคู่สี่แปดนะคะทุกคนเข้าคู่ตัวตัวไม่เด่นเนาะค่ะ วันนี้เลขเด่นประจำวันเข้าหรือหลุด วันนี้หุ้นนิเคอีกับหุ้นนิเคอีวีกับปกติหลุดหมดนะคะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันวันนี้มาเลขสี่นะคะ รอบบ่าย เอารอบเช้าหลุดหมดนะคะทุกคน เก้าแปดสองสี่แปดเนาะค่ะทุกคนรอบบ่ายไปต่อนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันที่สามจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าเจได้อยู่ที่แปดและเจ็ดมาดูความน่าจะเป็นแปดศูนย์ แปดเก้า แปดห้า แปดสาม แปดหนึ่ง แปดสี่ เจ็ดค่ะเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดหก เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้าค่ะทุกคนศูนย์ค่ะพี่น้องศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ค่ะ เก้านะคะเก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสอง เก้าสี่นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ มาดูค่ะ คู่ตัวเด่นนะคะทุกคน แปดเจ็ดศูนย์เก้า แปดศูนย์แปดเก้า เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์กับเก้ารอบบ่าย ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เก้าแปดเก้าเจ็ดนะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกท่านค่ะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดู เลขเด่นประจำวันเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเหลือรอบละสี่คู่ วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่รอบละสองคู่นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า ห้ากับศูนย์นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคน เด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและเจ็ดเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็นแปดห้าแปดศูนย์นะคะ ติดคู่ตัวเด่นแปดศูนย์ศูนย์แปด เจ็ดค่ะ เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายและห้ากับศูนย์เป็นศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ติดเลขเด่นประจำวันศูนย์ห้าห้าศูนย์ เก้าค่ะเก้าห้าเก้าศูนย์ติดคู่ตัวเด่นเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะทุกคน เป็นจังใดแน่พี่น้องมีคู่ใดมักบ่ค่ะ มักก็ให้ตามได้เด้อพี่น้องบ่ให้มัก บ่มักก็ผ่านได้นะคะสถิติกะมีเข้ามีหลุดทุกมื้อนะคะทุกคน สำหรับคู่ที่ใจจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้านะคะ เด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้อง มีเข้ามีหลุดทุกมื้อค่ะพี่น้องคะ ถ้าสมมุติว่าท่านไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่าน แล้วแต่มักเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี นะคะ วันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆกันสุผู้สุคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ